ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะจะเป็นรถขุดของ Airman AX สามสิบ ยู นะครับเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมท้ายสั้นแล้วนะครับแท็กจะเป็นแท็กเหล็กนะครับผมมีใบมีดดันบุ้งกีสวยๆนะครับและมีลาย piping ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับครับผมสำหรับรถในสต็อกของเราก็ ยังมีรถอีกจำนวนร้อยกว่าคันเลยทีเดียวนะครับรถที่กำลังเข้ามาจากญี่ปุ่นก็อยู่ประมาณหลายตู้นะครับครับผมเครื่องเครื่องจะเป็นเครื่องของ ยันมา ยันมาสามสูบนะครับผมสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องปั๊มแห้งๆเลยนะครับปั๊มนิ้ว control สั้นแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสริมซีลเปลี่ยนบูชสลักนู่นนี่นั่นนะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือ อ่าเปลี่ยน อ่ากองไฮดรอลิกต่างๆนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเราไม่ขายนะครับเราจัดโปรให้เลยเหลือเพียง สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอะไรปล่อยได้ก็ต้องปล่อยนะครับ แล้วก็เป็น control ข้างแล้วนะครับ control น้ำมันด้านข้างแล้วนะครับผม ใช่ครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่ซื้อรถจากทางร้านบริษัท CNPTractor เราครับก็มีของแถมให้สำหรับทุกคันเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันเลยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม วิ่งแบบไฟฟ้านะครับผม เครื่องสวิงโอเคนะครับ ไม่มีแรงดีเลยนะครับ มีนะครับ ทานนาทีนะครับ นาที สวิงโบโอเคนะครับ ตัวเดินโอเคนะครับผม ตัวเดินสามารถเหยียบก็ได้หรือใช้มือก็ได้นะครับผม สบายขึ้นกันหมดนะครับ เครื่องไม่โหลดนะครับ